ประชาสัมพันธ์นะครับในรุ่นของ344นะครับกติกาเหมือนเดิมนะครับ หนึ่งเบอร์สามารถวิ่งได้2 run นะครับ A 1ครั้ง B 1ครั้งนะครับรถขาดช่วงเมื่อไหร่นะครับ2 นาทีนะครับเจอเวลาตัดสินนะครับเก็บรถเข้ารอบไว้4คันนะครับเพื่อมา battle นะครับการ qualify เป็นคันแรกนะครับปิดรับสมัครทันทีนะครับปิดรับสมัครทันทีนะครับ เราไม่มีเวลาซ้อมแล้วนะครับสำหรับทุกรุ่นการแข่งขันสำหรับวันนี้นะครับ ลงตามตารางเลยนะครับ
1.305